น้องๆมาหน้ามาเบิ่งสวนสัตว์ มาเบิ่งสัตว์ป่าธรรมชาติ สวนสัตว์เนี่ยเคยมาเบิ่งเดือนหนึ่งว่ะ อืม พาลูกมาเรียนรู้ชื่อสัตว์นะพี่น้อง สัตว์นี่ชื่อวางที่สัตว์นั่นชื่อวางสัตว์นะ ขอโทษด้วยพี่น้องที่ว่าเห็นแบบนี้ เออลืมมาสวยมาก ไม่ได้มือเลย ต่างมาพูดคุยกัน ด่วนหรอก ก็เลยว่า งานพ่อไปเบิ่งสัตว์ป่า ไม่ได้ออกข้างนอกมาด่วนหรอก แซ่บได้ไหมอ่ะหมูปิ้ง ผมก็ยัง หมูทอด อืม
ไปไปมา
เอามาเป็นอะไรเสียงแอร์ก่อน
มันคือยัง
ไอ้หลัง แล้วเสียงแอร์เจ้าเดียว
แล้วน้อง แม่ก็รู้สึกสิบ่สบายบัดนี้โอ้ยตาย
เนาะ
เป็นอะไร
น้องวันนี้เขาก็จะไม่เห็นคลิปนี้ขอให้มันจบพี่น้อง คลิปนี้ขอกระทายไว้ตั้งเมื่อวานนะพี่น้องเลยถ่ายตั้งเมื่อวานเนี่ยมาเรียนแต่มันขั้นได้จบ ก็เลยสิมาจบอยู่นี่พี่น้องพากันมาซื้อแนวอยู่แนวกินเมียกินแต่ก่อนที่จบกันที่ว่าพี่น้องฟังมา ตั้งใจที่พาเมียพาลูกไปเล่นสวนสัตว์เลยพี่น้อง <laughs> ว่าที่ไปเที่ยวสวนสัตว์ ฝนมาโอ้ย ฝนกันตกแน่มันก็เป็นหินแคะเป็นอย่างน้อยแม่เนาะมันก็บ่ได้ตกแห้งมันก็ตกพอลิ้นพอให้เฮา
นี่อะไร
อันอยู่ยากนะพี่น้องก็เลยหันเหไปชมธรรมชาติอยู่น้ำ
อะไร อันนี้อะไร
ริมหนองริมริมบึงแทน
หัวใจ
หัวใจอ่ะ
เลยบ่ได้ไปเบิ่งสวนสัตว์ซ้ำ
อันนี้ล่ะ
นั่นแหละเออ
คอ
คออันนี้ล่ะ
คอ
อันนี้ล่ะ
อืม อะไร
เจ้าหญิง
โอเคใจยิง
เออ เลยบ่ได้ไปซ้ำพี่น้องบรรยากาศบ่เป็นใจ
ฝนตก
อืม เพราะว่าก็ขึ้นยากขึ้นยากว่าต้องคอยพาลูกคอยเบิ่งถ้าเกิดบึงมาแง่งเนี่ยโอ้ยยากเดี๋ยวมันน่ะยังซั่นเอาไปย่างเล่นริมบึงดีกว่าพระว่านั่นเขาเลยถ่ายรูปลงเฟซอยู่เขาบ่ได้ลง
ตกแปดลุกว่า
YouTube อืมเอ้า เนี่ยมีหยังที่ว่ากับพี่น้อง ให้มันได้สองนาทีนี่นะถ้านั้นมันได้เจ็ดกว่าเลยเออ
บ่มีค่อยไม่
อืม
ค่อยบ่เว้าหยังค่อยคันเว้า ค่อยเมื่อยค่อยอยากพักผ่อนสมอง
อืม ไอ้ใช่กล้องหนามหนาไงนะเด้อพี่น้องเด้อมันได้หนาไงอืม
ว่าคือได้ขนาดเจ้าอีก
อืม ไอ้กล้องกล้องหนามันก็เลย
หน้ามะนาวหน้ามะนาวว่าซั่นหน้ามะนาวเนียนที่สุด
เอาเขาเด็กหน่อยเนาะเขาฟิวดี
ย้อนไปได้อยากเป็นมะนาวนี่เนาะ
อืม
น่ะ
เอาพี่น้องอัน
หน้าดูดูหน้าดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆ